Welcome Screen หน้าต่างสู่การสร้างโปรเจกต์ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Adobe Captivate 4 ขึ้นมาครั้งแรก เราคงนึกในใจว่าทำไมโปรแกรมที่ใครต่อใครบอกว่าใช้งานง่าย ถึงได้ดูเรียบร้อยไม่วุ่นวาย เรียบจนไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร พลาดจะปิดโปรแกรมทิ้งไปเลย เพื่อเป็นการเริ่มต้นของความรู้จักกับโปรแกรม Adobe Captivate 4 อย่างลึกซึ้ง เรามาว่ากันที่ส่วนดีๆ กว่านะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานให้บทต่อๆไปสามารถทำงานได้อย่างไร้ปัญหา ซึ่งจะทำให้เยาวชนของชาติได้มีสื่อการเรียนที่ดีมีคุณภาพจากฝีไม้ลายมือของเราค่ะ Welcome Screen หน้าต่างสู่การสร้างโปรเจกต์ จากการที่เกริ่นนำมา Adobe Captivate เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานได้ง่าย เรามาดูกันในแต่ละส่วนแล้วกันนะคะว่าเราเรียกว่าอะไร และส่วนนั้นๆเอาไว้ทำอะไร ด้วยความง่ายและหน้าตาเป็นมิตรกับเราด้วยปุ่มเครื่องมือที่ให้มามีไม่กี่ชิ้นทำให้เราสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานที่เทียบเท่ากับระดับฝีมือได้เลยนะคะ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาเราจะพบกับหน้าต่างที่เรียกว่า Welcome Screen ซึ่งหน้าต่างนี้ทำหน้าที่ช่วยเหลือเราในการสร้างโปรเจกต์ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโปรเจกต์ที่เคยสร้างไว้แล้ว หรือจะเป็นการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆ ทางโปรแกรม Adobe Captivate ก็ได้เตรียมไว้ให้เราใช้งานได้เลยนะคะ โดยในแต่ละหัวข้อของ Welcome Screen มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ 1. Open Recent เป็นการเปิดโปรเจกต์ที่เคยเปิดมาแล้ว Create Project เป็นการสร้างโปรเจกต์ใหม่ในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ Software Simulation สร้างโปรเจกต์สาธิตการใช้งานซอฟต์แวร์ From Template สร้างโปรเจกต์จากแม่แบบ Blank Project สร้างโปรเจกต์เปล่า From MS PowerPoint สร้างโปรเจกต์จากสไลด์ของโปรแกรม PowerPoint Image Slideshow สร้างโปรเจกต์ภาพแบบสไลด์โชว์ Create Template Project Template สร้างแม่แบบของโปรเจกต์ Design Template สร้างแม่แบบของแผ่นสไลด์ Other Ancestor Project สร้างสารบัญ Getting Started Tutorial ดูตัวอย่างการใช้งานโปรแกรมค่ะ